เคยถามตัวเองไหมว่ามาทำอะไรกันเนี่ย ถามตัวเองบ้างนะ มาทำอะไรกันเนี่ย <laughs> นั่นแหละ หน้าที่คืออะไร นั่นแหละ ตอบตัวเองดู ผมไม่พูดเยอะ นักภาวนาคือผู้มาขัดใจ คุณเป็นนักอะไร เราอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์นะ อยู่ใกล้จีวรท่านมาก อยู่ใกล้กระแสเสียงท่านมาก อย่าห่างไกล เป้าหมายคืออะไร เวลาในชีวิตเป็นเรื่องเล่น หรือ ผมไม่ใช่คนที่จะมาตามใจใคร ถ้าผมจะตามใจคุณน่ะ คุณอย่าเรียกผมครูบาอาจารย์เลย ครูบาอาจารย์ท่านสละเวลามีค่าของท่าน ท่านอยู่สันโดษก็ได้ เพื่ออะไรล่ะ แล้วที่พูดเนี่ยเพื่อใคร เวลามันทุกข์มันทุกข์จริงๆนะ ผมก็หมดคำจะพูด บางทีส่วนตัวผมเนาะ ผมก็ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ใครทั้งนั้นแหละ แบบ คุณอยู่ใกล้ท่านเหล่านั้นมากอะ สิ่งที่เรียกว่ากระแสธรรมมันหยั่งถึงใจบ้างไหมอะ อย่านับผมเป็นครูบาอาจารย์เลย ถ้าหวังให้ผมมาตามใจอะ ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่เลย ชีวิตเป็นของพวกคุณเสมอ แล้วคุณก็เลือกได้เสมอ คุณมาขัดอยู่หรือเปล่า หรือคุณมาตามอะไรอยู่เนี่ย เวลาคุณมันไม่มีค่าเลยเหรอเนี่ย ที่สละกันออกมาเนี่ย อยู่ใกล้ท่านมากเลยนะ สักขีพยานทั้งหลายนะ ผมก็หมดคำจะพูดแหละ จริงๆ ท่านเหนื่อยนะ มาพูดกับคนเนี่ย ปรับทิฏฐิที่แก้ได้ยากสุดๆนะ ใช้ทุกเพอุบาย ท่านได้กับตัวท่านเหรอ แต่ละอย่างที่ท่านทำมาดูดีๆครับ ท่านได้ มันได้กับใครอ่ะ คุณไม่รักตัวเองหน่อยเหรอ ไอ้สิ่งที่มันคุณเลี้ยงมันไว้ มันรอวันย่ำยีคุณเองนะ